กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน หน้างานของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ นี่คือจุดระหว่างกลางครับ ของหน้างานกุดแคนหนองน้ำบ้านขวาวตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ นะครับก็จะเห็นท่อสูบซิ่ง สองตัว ใหญ่เล็ก แล้วก็ นู่นครับ สองขุนพลอยู่ด้านนู้นครับ ท่านเปากับพี่ต้น กำลังเล่นโคลนกันมันๆเลย ท่อสูบซิ่งนี่ น่าจะพักเครื่องเอาไว้ก่อน เนี่ยร่องรอยเพิ่งจะหยุดใหม่ๆเลยครับ ฝั่งนี้คือหน้างานที่ยังไม่ได้ขุดลอก ฝั่งนี้ที่ขุดลอกแล้ว แต่ก็ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแล้วเสร็จนั่นเองครับ ไปดูสองคันนี้ที่เขาทำอะไรกัน อยู่ไกลครับต้องเดินเข้าหาใกล้ๆ เดินกลับขึ้นไปแล้วครับฝั่งของพี่ต้นครับ สองหนึ่งห้าซี ส่วนท่านเปานี่สองร้อยซีครับ ท่านเปาบอกขอเวลานอกก่อน ปวดท้องหนักครับ ใต้ท้องรถแมคโครคือ ห้องน้ำส่วนตัวณเวลานี้ครับ เดี๋ยวรอให้ท่านเปาเนี่ยทำธุระเสร็จก่อน ดูพี่ต้นไปก่อน เป็นงานสาดโคลนครับสาดข้ามฟาก และจุดนั้นเองก็คือจุดที่คันแตกครับที่ป๋าเจาะ กับท่านเปานี่ เก็บสูบกันระทึกคึกโครมนะครับ ภาพนี้ยังติดตาอยู่เลยมวลน้ำที่สูบขึ้นไป หน้างานฝั่งนี้ที่มันแห้งหมดแล้วเนี่ย เกือบจะแห้งหมด ไหลทะลักกลับลงมาเต็มเหมือนเดิม จนต้องแบ่งน้ำ นะครับเปิดจากจุดนี้ ลงไปที่หน้างานฝั่งนี้ แล้วก็น้ำเข้าฝั่งนู้นอีก จนต้องย้ายหน้างานไปที่บ้านหนองใหญ่ แล้วก็เสร็จจากนู่นก็กลับมาเนี่ยนะครับมาสาดโคลนต่อครับ เดิมทีเขาจะลุยกันสามคัน กองทัพ SANY ล้วนๆนะครับ ก็จะมีป่าเจาะมีท่านเปามีพี่ต้นนี่แหละ สองคันนี้ก็จะไล่เลน คันหนึ่งเนี่ยเดินไล่เก็บจากด้านล่าง อีกคันหนึ่งก็ส่ง ไปที่หลุมอีกคันหนึ่งยืนประจำการ ตักจากในหลุมเนี่ยสาด ขึ้นฝั่ง ออกนอกอาณาเขตที่ทำการขุดลอกครับขึ้นไปไว้บนหลังคัน แต่ว่าป่าเจาะ ตอนนี้ บาดเจ็บหนักครับ หู ปุ้งกี ขาดครับผม ไปเคมตัวอยู่รักษาตัวอยู่ ก็เหลืออยู่สองขุนพลตรงนี้ สาดแล้วพี่ต้น ตลอดแนวนะครับ ตลอดแนวฝั่งตรงข้ามฝั่งที่แมคโครอยู่เนี่ย ก็คือเขา เอาดินแห้งเนี่ย กั้นเป็นแนว slope แล้วก็ ตักโคลนครับทั้งดินทั้งโคลนแหละขึ้นไปใส่ เป็นหลังคันเลย ตอนนี้ก็คือยังขึ้นไปเดินไม่ได้ต้องรอมันแห้งสักนิดนึง เนี่ยตลอดแนวเลยนะครับเนี่ยแนวนี้เลย เราก็มาถึงแค่จุดนี้แหละ ก็จะเป็นงานสาดโคลนซะส่วนใหญ่ครับ หน้างานที่นี่ ถึงแม้ว่า โซนนี้ถอยหลังไปหาจุดสิ้นสุดเนี่ย จะไม่ค่อยมีโคลนเยอะเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเทียบกับหน้างานอื่นๆที่ผ่านผ่านมา หรือที่เตรียมการจะไปขุดลอกต่อ ที่นี่ก็ถือว่าโคลนเยอะที่สุดแล้วครับ อ้าวเสร็จภารกิจแล้วท่านเปามา เสร็จภารกิจแล้วดูได้ครับ ไปนั่งอยู่ใต้ท้องรถเมื่อกี้ เดินเข้าไปก็ ท่านเปาบอกอย่าเพิ่งเข้ามา ปวดหนักปวดเบาก็เป็นเรื่องปกติครับของ นักขุดเขา มีวิธีการเอาตัวรอด ถึงแม้ว่าจะอยู่กลางที่โล่งแจ้งแต่ก็มีห้องน้ำส่วนตัวสามารถที่จะสร้างขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เดินกลับลงมาครับ ลงไปเล่นโคลนต่อท่านเปา สองร้อยสี่ ไปแล้วไปเสิร์ฟโคลนให้พี่ต้น ดูแล้วการ สาดโคลนนี้ก็จะ ใช้เวลาอยู่ครับ น่าจะหลายวันอยู่ น้ำก็ซึมออกตลอดเวลา ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เพราะว่าที่นี่เป็นดินทรายครับ ติดกับแม่น้ำมูลเลย ก็ถือว่าชิวๆครับสองคัน นี่ไล่เลนลงหลุม สำหรับท่านเปาเนี่ยก็จะเป็นสายลุยอยู่ด้านล่างครับ ส่วนพี่ต้นก็จะชิวๆครับตักจากหลุมสาดขึ้นข้างบน มีแต่โคลนนะครับ ใช้ระบบซูมเอาแล้วกัน มันเข้าไม่ถึงตัว ส่วนโกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับจะอยู่จุดสิ้นสุดของหน้างานครับ ฝั่งนู้นเลย ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นละ คันของ หนองน้ำเนี่ยมัน บังเอาไว้อยู่อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ เล่นโคลนเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเป็นโคลนเหนียวๆผสมดิน ก็วางแล้วไม่ไหลอ่ะวางอยู่ โยนขึ้นคันฝั่งซ้ายส่วนสองคุณพลนี่อยู่ฝั่งขวา นี่แหละครับภารกิจเขา อากาศก็ค่อนข้างร้อน อยู่ตรงนี้ทั้งวันแน่นอนครับ ก็ไปกันทรงนี้แหละครับ ให้กำลังใจทีมงาน นี่ก็เป็นบรรยากาศ จุดที่คันแตก เขาสาดโคลนกันอยู่ ท่อสูบ ก็ย้ายไปย้ายมานะครับย้ายมาติดตั้งตรงกลางบ้างข้างๆบ้าง จุดเริ่มต้นบ้างจุดสุดท้ายบ้าง แต่ว่าในช่วงที่เขาดำเนินการนั้นก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ช่วงนี้ก็แวบไปแวบมา ลุยเข้าไปครับทีมงานสู้ๆครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ